อุ้ย <laughs> โอ้ยอาชา กูไม่รอดแน่อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ถ้าเราเริ่มถอยเป็นคนที่สองเราจะ แบบว่าเราจะมีโอกาสชนะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ไม่มีการวิกตอรี่ <laughs> ช่ำๆแต่ว่ามันก็แบบ มันก็แอบยากอยู่อะ ถ้าเรา วันทนคิวไม่ได้เราก็จะยาก แล้วเราก็จะคิด แล้วก็แพ้ อีกฝั่งมีดูดด้วยอ่ะทำไมอ่ะหมดมุกในการเอาจี้เข้ามาแล้วเอาดูดมา ฉันว่าไม่หรอก จะเอายังไงดีวะ มันเป็นไวอาชาเลยนะไม่ใช่ไวอาชาอีโวอาชา มันเป็นอีโวเลยนะเว้ยคือเราเล่นยาก คือเราเล่นไม่ได้ มาอย่าเพิ่งไปตัดสินประมาณนั้นดิเราต้อง เชื่อมั่นในน้อง น้องไดริสสุดสวยของเรา ไป อู้หู น้องไดริสสุดสวยของเรา แผงฤทธิ์ละ เลมอนมันเตอร์อุ้ยนี่วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอเคโอเคโอเค ก็ได้อยู่อ่ะ อู้วิ่งได้แค่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต่าหลุดมือเต่าหลุดมือเต่าหลุดมือ เยี่ยมมากไปวิ่ง เออ เอาอีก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  เอาอีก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  เอาอีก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  เอาอีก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  เอาอีก เอ้ยชนะ ไม่ต้องเล่น อุ้ย เอาละ เล่นยาก อือหืออีกจี้อีกฝั่งหนึ่งคือตึงอยู่นะ เราไม่มีจี้การวิกได้ไงเราจะเล่นยังไงอ่ะ คำถามก็คือเราจะเล่นยังไง เราจะเล่นยังไงให้ชนะ ไม่วิ่ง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  monster หมัดเน่าเน่าเน่าได้กลิ่นเหม็นแล้วเน่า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 อุ้ยก็วิ่งอยู่ดีอะไร ไม่แช่งเขา เขาก็วิ่งอยู่ดี ไม่ติดไม่ติดเมล็ดพันธุ์ไม่ติดเมล็ดพันธุ์หมดต้องไปซื้อมาใหม่ไปซื้อมาใหม่เมล็ดพันธุ์หมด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  แช่งชิบหาย <laughs> อุ้ยเมล็ดพันธุ์ไม่ติดละ ติด มันติดอยู่ โอ้โหติดดีเกินเนิบเนิบเนิบ เฮ้ยจะติดด้วยนะ หยุดเถอะ เอ้ย เล่น monster ไม่ติดครับเมื่อกี้ ไม่รอดไม่น่ารอด เออจบเหอะเอออย่างนี้จบเหอะจบเหอะจบเลยจบเถอะขอร้อง จบเลย แค่นั้นแหละวะ ไปกันต่อไปกันเราก็มาเจอกับนาเดียเอ้ยนาเดียธรรมดาเอ้ยไม่ได้เจอนานนะนาเดียธรรมดาเนี่ย อือฮึ12ไป10ก็ได้ เอ้ย วิ่งหน่อยลูกเรนมอนเตอร์ไม่ มัน เลมอนมอนเตอร์เออ หูยแค่นี้เหรอ 83% โหเราไม่เบิ้ลด้วย เย่มาก โอ้ วางไว้ตรงนี้ เครียด เครียดเครียดหนักมาก ไม่เป็นไรอีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยมีจี้นะฮะ โอ้ยมี สูตรเจ้าของที่ดิน เขามีอีจี้นี่นะเป็นจี้ดักแต่ว่าเขาไม่มีเป็นหลุมดำ เขาก็เลยเล่นจี้ดักนี้ยากแต่ว่าเขาก็ทำอย่างนั้นได้อย่าลืมเลย เขาจะเล่นอะไร victory กับเราเหรอ เขาจะเล่นอะไร victory กับเรา เออนะเดี๋ยวใส่ victory ไงเออเริ่มเลย เด้ง อุ้ย มีจี้ด้วยอ่ะ ฉันลองกรีดเลย อุ้ยตรงนั้นมีเป็น ผุดขึ้นมานะฮะเรากะ2เขาดัก เราไว้ตรงนั้นนะฮะซึ่งถามว่าเราจะโดนดักหรือเปล่า ตอบเลยครับว่าไม่โดน เพราะว่าอะไรนะเหรอ เพราะว่าเรา12ไปลูก แล้วก็ผ่านดัก หลังจากนั้นก็ ชนะ น่า <laughs> รังเกียจ คือถ้าผู้เล่นใหม่มาเจอตัวหาเนี่ยฉันว่าต้องมีคนเลิกเล่นแน่ๆอ่ะ อุ้ยแล้วก็เจอกับตัวละครเดียวกันนะฮะก็คือน้องไดลีนั่นเอง เราที่เริ่มไพ่เป็นคนแรกนะฮะอีกฝั่งไม่มีจี้กันวิกตอรี่เลยเรามีโอกาสชนะสูงมาก มากจริงเหรอไม่จริง <laughs> เราก็มีกันอีกเหมือนกัน อีกฝั่งเป็น monster สีแดงที่เป็นแบบร่าง dark monster สีแดงที่เป็นสีดำ ย้อนแย้งนะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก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  เอาอีกเอาอีก เอาอีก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  เอาอีกดีโหมีหนุกเลย สอง เอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว มาตรงนี้ เอาอีกเอาอีกเอาอีก ถ้าช้างเรามีแล้วมันผุดตรงที่เราคิดชนะเลย เฮ้ย ชนะเลยชนะเลย มากูจะอัดคลิปจนกว่าแบบ พื้นที่มือถือกูจะเต็มอะแล้วก็จะตัดคลิปไม่ได้แล้วก็จะลงไม่ได้ <laughs> เฮียมาก เราก็มาเจอกับน้องไดลิชเหมือนเดิมนะครับ อีกฝั่งได้เริ่มเล่นเป็นคนแรกอีกฝั่งมีจี้แบบ จัดเต็ม บอกเลย แต่ไม่มีจี้กันวิกตอรี่แต่มีโดนราชาในประเทศ เอาเวล30ตัวด้วยนะแสดงว่ามี buff เป็น buff ก็คือเป็น รองเท้า บอลทองบอลทองโล่รองเท้าบอลทองโล่ตำนานสักอย่างหนึ่ง นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้มันชื่ออะไร อย่า ลง monster ไม่ติด monster ไม่ติด monster เน่า monster มันเนี่ยเน่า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  ชนะเลยไหม เออเอาเลยอุ้ย เราขอ เบิ้ล2ถามว่าทำไมเหรอไม่รู้ อู้เราไม่ติด ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคุณกับดักสปาย เบิ้ล2อ่ะฮะ มาตรงนี้ แล้วก็ กับดักลูกกับดักลูกเป็นใบเหรอ ลูกฮัลโหล เราทอย3 5ออก5มันกระดอกเดี๋ยวละโอเคโอเคโอเค ขอไม่สร้างแลนด์มาร์คแล้วกันเนาะ วิ่ง อย่าออกมาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ ของอะไรที่สุดก็คือ ไม่พูดดีกว่า โอ้โห ตึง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  โดนดัก 3-4 ทีไม่รอด เห็นไหม โอ้โหมันเบิ้ล2มันซื้อได้ ตอนนี้นะลูกอมเหลืออยู่3อันในแมป ถ้าเราได้สัก1ใน3ถ้าเราได้3นั้นทั้งหมดเลยเราชนะ เราชนะ ถ้าเราได้3อันหมดเลยนะดักดักดักสวย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังว่า12 12ขโมยมัน ขึ้นใหญ่ไปมือที่ไม่ในแถว ใช่ไหมใช่ไหมปึ๊บไม่ใช่โอ้โห12ซื้อมัน ซื้อมันเอ้ย เราต้องเดาแล้วว่า1ใน2พื้นที่นั้นน่ะ พื้นที่ไหนจะเป็นพื้นที่ ลูกกวาดสีทอง ไม่ใช่ว่ะเรา เอ้ยเดี๋ยว4 4 4 4ได้4ได้โอเคโอเค แล้วก็ มาตรงนี้เลยกูเพิ่งเห็นเมื่อกี้ เชี่ย ออฟกู้มีไหมมีออฟกู้ไหมไม่มีออฟกู้อีกโถเอ้ย เราต้องรอใน turn ของเราเองนะเราถึงจะชนะ มีหมวกอยู่0เอ้ย เราจะชนะไหม ไม่ได้รีหาออฟกู้มา เตะเราเหรอไม่มีเตะนี่ ใช่แล้วไม่มีเตะ ฮะอ๋อมอนเตอร์มัด เอ้ยซ้ำๆ โอ้ เราได้กลับมาเยือนอีกครั้งหลังจากที่เราไปหาออฟกู้มานะฮะ ไปหามาทำไมก็ไม่รู้เผื่อเราจะได้ใช้อีกรอบนึงก็เลยหามาก่อน นะ โอ้ย ตึงๆ มีจี้ที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะก็เป็นจี้เดินแดงกันวิกตอรี่ไม่ชอบเลยไม่ชอบแบบอย่ามายุ่งกับกูนะอีปลาทอง กูก็ไม่มีจี้นี้ไงเพราะแบบ เพราะมันมีอ่ะ เราต้องลุ้นอันนี้เว้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ อะไรล่ะ เราต้องลุ้นว่า ไม่ให้อันนั้นมันติด ขอสร้างเท่านี้อุ้ยโดนขังว่าเอ้ยว่าแล้วมันต้องขุดเหี้ยๆอย่างนี้ เครียด แช่งแช่งอุ้ย12ด้วยอ่ะ ผมไม่รอด เลมอนมอนเตอร์เขาติด ไม่ติดไม่ติดมอนเตอร์เน่าอุ้ยมอนเตอร์เน่า อุ้ย ได้กลิ่นเน่าๆเลยค่ะ โดนดักโดนดักใช่สวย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 มากสวยมาก แล้วก็เบิ้ลสองไม่ได้หรอก เพราะเบิ้ลสองก็ตกเกาะอยู่ดี มีบอกเกาะหรอกไม่มีออกเกาะไม่มีออกเกาะไม่มีออกเกาะดัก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 เอ้ย เอาไง เอาไง เรานะฮะ ชนะปะปุ๊บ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 ยัง12ไป10ก็ได้แล้วก็เรามีนี่อยู่ฮะการนางฟ้า จะคูณ4เราก็ไม่กลัว